เม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็เพราะผ่านความอดทน Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญาบังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้ เอ่อเข้ามาพบปะนะครับได้เข้ามา พูดคุยและก็ทักทายกับแฟนคลับทุกๆท่าน แล้วก็ที่สำคัญนะครับก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ได้นำเอา เป็นมีด เทพสับตรานะครับด้ามงาฝักไม้นะหรือด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ก็ ใน หลายๆครั้งนะครับในทุกๆครั้งที่ ได้นั่งมาได้เข้ามานั่งนะครับนะทำคลิปก็ ส่วนใหญ่ก็จะนำเอาวัตถุมงคล นะครับประเภทมีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะ อย่างนี้เป็นต้นก็ได้นำมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะครับนะ แต่สำหรับวันนี้ก็ จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ นะ <coughs> ครับ อีกเล่มหนึ่งนะถือว่าเป็นมีด บรมครูนะ มีดเล่มนี้นะครับก็ได้มาจาก ในเมืองปากน้ำโพนะครับนะ ก็ได้มาจาก เขาเรียกว่าบ้านหนองปิ่งนะบ้านหนองปิ่งนะครับก็ อยู่ที่หลังสถานีรถไฟนครสวรรค์นะ ทางวิ่งออกไป ค่ายทหารนะครับนะเข้าไปในเมืองว่ากันง่ายนะจากสถานีรถไฟไปนะครับนะ ก็ เจ้าของเดิมก็เป็น มัคคทายกนะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมเก่าเลยนะ เป็น บ้านที่ผมได้รู้จักนะครับก็ได้เคย มาร่วมทำงานก่อสร้างด้วยกันนะ ก็ได้รู้จักนะครับ มีดเล่มนี้แล้วก็ได้มานะ วันนี้จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับนะเอาล่ะครับสำหรับวันนี้ก็ จะไม่ได้เกินนะครับนะให้นานนะ ก็เนื่องจากว่าใน คลิปนี้จะใช้เวลาก็ประมาณสักสิบกว่านาทีนิดหน่อยนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะ ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะก็อย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านมี ติดตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับนะ รายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกคำถามนะครับนะ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ อ่าก็ เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามมันก็เป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนตัวว่าจะดีนะแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะอันนี้ก็ กราบเรียนนะครับนะเอาไว้ทุกๆคลิปทุกวิดีโอต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างโชคโชนนะครับนะสำหรับเล่มนี้นะ ที่สำคัญนั้นนะครับตรงแหมนะ แหมรัดฝักนะครับจะเต็มไปด้วยรอยจานนะ อาจะเต็มไปด้วยรอยจานนะครับนะก็ อันนี้โดนแสงนะก็จะมองไม่ค่อย เห็นชัดสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็ถ้าดู ด้วยตาเปล่านะครับดูของจริงเนี่ยก็ จะเห็นชัดเจนนะครับจะเห็นชัดเจนเลยนะ เป็นมีดต้องเรียกว่าเป็นมีดชั้นครูนะครับนะผ่านการ เขาเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะ นี่นะครับนี่นะตรงนี้อันนี้เป็นเป็น เป็นปลายด้ามนะครับนะเป็นแหมรัดในส่วนของปลายด้ามนะเต็มไปด้วยนะครับนะอักขระนะ เยอะแยะเลยนะครับนะ นี่ตรงนี้ก็จะด้านนี้ก็จะนี่นะครับนะ ก็ ชัดเจนนะครับชัดเจนเลยนะ มี รอยจานไปไปรอบๆนะครับรอบๆของฝักนี่นะ ก็เรียกว่าเต็มไปหมดนะครับนะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ มีดยุคกลางนั้นจะถูกสร้างขึ้นใน ปีพศนะครับสองพันสี่ร้อยนะครับเจ็ดสิบนะเป็นต้นมานะครับจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นมีดยุคกลางทั้งหมดนะครับนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ เอาละครับพอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนับไปแล้วเราก็ได้เห็นนะครับ ได้เห็นความสมบูรณ์ความงดงามนะ อ่า ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่นะครับนะ ที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นมีดชั้นครูนะ อ่านะครับนะ นี้เรามาดูในส่วนของภายในนะครับนะก็เมื่อชักใบออกมาเราก็จะเห็นได้ว่าเป็นการตอกลายเสมาใบโพเต็มใบนะ อ่าที่สำคัญเสมาใบโพแบบนี้นะครับก็ จะไม่ค่อยได้สัมผัสนะครับไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะ ลองเข้ามาพิจารณานะครับนะท่านไหนที่กำลังเรียกว่ามองหานะครับนะ มีเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นนะ อ่าก็ถือว่าตัวผมเองเนี่ยเรียกว่าเป็นสายตรงทางด้านมีดหมอนะ อ่านะครับหากท่านไหนกำลังมองหานะ <coughs> ท่านไหนกำลัง อ่าต้องการที่จะสะสมนะครับนะ อ่าก่อนที่เราจะเช่าหาบูชาก็ เรียนตรงๆนะครับว่าจะต้องดูให้ดีๆนะ ดูให้มั่นใจซะก่อนนะครับนะดูให้แน่วแน่ก่อนนะ ก็อย่าเอาความอยากนะครับนะเข้ามา ตัดสินใจบูชานะครับนะก็อยากให้ท่านนั้น คนที่จะบูชานะครับนะมีดนะมีดหมอทุกเล่มนะครับไปใช้นี่ก็สิ่งแรกท่านจะต้องมี ความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านก่อนนะ อ่านะครับนะหากท่านอยู่ๆก็จะ มาตัดสินใจบูชาเลยนี่ว่าผมว่านะมัน ยังยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์นะ อ่าก็ต้องใจท่านต้องมาก่อนนะครับนะความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อต้องมีก่อนนะ อ่ามีดทุกเล่มนะครับก็ไม่ได้ผมไม่ได้ปล่อยให้กับคน ทุกคนว่ากันง่ายนะครับที่สำคัญนั้นมีดทุกเล่มนั้น ก็จะมีเจ้าของอยู่แล้วนะครับนะ เจ้าของจริงๆเลยนะครับเจ้าของจริงๆเลยนี่ก็เพียงแต่รอนะ เจ้าของเขาจะ มาเมื่อไหร่นะครับนะ ถ้าเจอเจ้าของจริงๆก็ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีที่จะ แบ่งเช่าหาบูชานะ ก็เรียนทุกท่านอย่างนี้นะ ท่านลองดูนะครับว่าหลักในการที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นก็ มีสามหลักใหญ่ๆด้วยกันนะครับหนึ่งท่านต้องมาพิจารณาในเรื่องของความเก่านะ อ่านะครับนะก็ท่านจะ เห็นความเก่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะ ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะ อ่าก็อย่าไปคาดหวังว่าจะให้ทุกคนนั้นมองเข้าไปในสิ่งนั้นนะครับนะเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ อ่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็เขาเรียกว่ามันก็ผิดธรรมชาตินะครับนะ อ่าทุกคนย่อมย่อมมองต่างมุมนะ อ่าผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยมองเห็นไม่เท่ากันแน่นอนนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองตรงไหนมุมไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการมองนะ ต่อให้เป็นเซียนนะครับที่เรียกว่าเซียนใหญ่ขนาดไหนเนี่ยก็ มองเห็นไม่เท่ากันนะครับนะ มองเห็นสิ่งเดียวกันแต่ เขาเรียกว่าคิดไม่เหมือนกันนะครับนะแปลออกมาไม่เหมือนกันว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ก็อยู่ที่บารมีอยู่ที่บุญบารมีนะ เพราะคนที่จะได้สิ่งเหล่านี้ไปไว้ในครอบครองผมถือว่าการมองนั้นต้องลึกซึ้งนะครับต้องลึกซึ้งนะเพราะนั้นเวลาท่านเห็นแล้วนะครับนะ ผมว่าในเมื่อท่านเห็นแล้วเมื่อท่านตัดสินใจแล้วนะครับก็ สิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ปรึกษาใครนะครับจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะ เมื่อท่านไปปรึกษาคนเขาเรียกว่าผิดคนเมื่อไหร่นะครับนะคนมองเห็นไม่เหมือนท่านนะ มองคนละมุมกับท่านว่ากันง่ายนะครับอันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสีย ของดีๆไปนะครับสูญเสียโอกาสว่ากันง่ายนะครับนะแทนที่จะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครองแต่ก็ พอไปศึกษาคนที่เขา เห็นไม่ชัดเจนนะครับนะมองไม่ชัดว่ากันง่ายนะครับนะมองเพี้ยนนะ อันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้นสูญเสียโอกาสจริงๆเลยนะ นี่นะครับนะ สิ่งแรกท่านต้องมาพิจารณาในเรื่องของของความเก่านะครับนะย้อนไปนิดนึงนะ สิ่งที่สองนั้นต้องมาพิจารณาถึงความเป็นจริงนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือธรรมชาตินะครับนะ ธรรมชาติจะบ่งบอกนะครับนะ นะ ความใช่ไม่ใช่ว่ากันง่ายนะผมก็จะพูดเป็นประจำนะครับนะ จริงๆในมีดหนึ่งเล่มนี่มันมีอะไรไม่เยอะนะครับนะก็พูดกันซ้ำๆนี่แหละนะ บางคนก็จะ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อจริงๆการที่เราจะ มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญนะครับนะไม่ว่าทำอะไรแล้วแต่เนี่ยต้อง อาศัยดูบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับนะ พูดบ่อยๆนะนี่อย่างที่ท่านดูมีดนะครับนะ ต้องใช้เวลานะครับนะเข้ามาศึกษาใช้เวลาในการดูว่ากันง่ายนะ ตัวผมเองนั้น ก็คิดว่านะครับนะทุกเล่มนะครับถือว่าได้เลือกมาดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะ ผมก็เชื่อเหมือนกันว่า คงไม่มีใครที่เห็นเหมือนกันนะครับนะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันว่ากันง่ายๆนะ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องของมุมมองนะครับนะ เป็นอันว่านะครับหากเรามองเห็นว่าใช่แล้วนั่นแหละครับตัดสินใจได้เลยนะครับสิ่งนั้นคือ เป็นเนื้อคู่ของท่านแล้วสิ่งนั้นคือ คู่บารมีของท่านแล้วว่ากันง่ายๆนะ นะครับนะก็ถือว่าเราเป็นคนที่คู่ควรกับสิ่งนั้นนะก็เรียนทุกท่านไปอย่างนั้นนะครับนะ นี่นะครับ ร่องเลือดท่านจะเห็นได้ว่านะครับการตอกนะการตอกนะก็จะ เป็นคลื่นนะครับเป็นเกล็ดปลาอยู่นะครับนะกันอันนี้ก็บ่งบอกการตอกด้วยมือการเซาะด้วยมือนะ ที่สำคัญนะครับคราบไคลที่ฝังอยู่นะครับอันนี้เขาเรียกเป็นสิ่งธรรมชาตินะที่เกิดขึ้นกับใบมีดนะ สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะชี้นะครับนะ ให้ท่านได้ เห็นความชัดเจนมากขึ้นนะครับนะ เพราะมีดทุกเล่มเลยนะครับต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนบอกว่าใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ อ่าก็ไม่ได้เป็นไรนะครับเพราะว่าการมองนะครับนะไม่งั้นทุกคนก็ต้องมีภรรยาคนเดียวกันนะ การมองย่อมมีการมองต่างมุมนะครับนะเพราะนั้นผมจึงเป็นห่วงว่าเวลาเราเช่าหาบูชาไปนะครับไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะ เช่าไปแล้วนะครับท่าน ได้ไปแล้วท่านถือว่านะครับสิ่งนั้นคือเป็นเนื้อคู่ของท่านแล้วสิ่งนั้นคือสิ่งที่คู่ควรกับท่านแล้วนะ ตัดสินใจไปเลยนะครับเมื่อตัดสินใจแล้วก็เหมือนได้เปล่านะ อ่านะครับก็เรียนทุกท่านไว้อย่างนี้นะ อ่าก็บางท่านก็สอบถามผมมานะครับว่าอาจารย์ Nakarin อยากมีไว้ใช้สักเล่มหนึ่งแต่ก็มีแล้วก็ ยังไม่ทราบว่าจะ ใช้ทางด้านไหนบ้างนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับต้องเรียกว่า ใช้ได้เขาเรียกว่าครอบจักรวาลนะ อ่าอันนี้พูดแบบกว้างๆนะครับนะ ก็หมายความว่าใช้ได้ตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู้นนะครับมหาอุดนั่นแหละนะ ในเรื่องของ เมตตามหานิยมนะครับนะไปยัน มหาอุดว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าก็ที่สำคัญนั้นก็คือในเรื่องของ ป้องกันก็เรียกพูดผีปีศาจนะครับนะแม้กระทั่งพวกคุณไสยมนต์ดำต่างๆพวกนี้ก็ ผมว่าอย่ามาใกล้มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ใกล้ไม่ได้เลยนะ บารมีของหลวงพ่อเดิมนี่เรียกว่าท่านสูงมากเลยทีเดียวนะครับนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็เราดูในส่วนของภายนอกนะครับของฝักไปแล้วนะครับทีนี้ก็ อยากให้ดูภายในสักนิดนึงนะครับก่อนจบนี่นะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะก็ถามว่าเก่าไหมนะครับข้างนอกที่เราเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ นะก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับนี่นะก็ อยากให้ท่านชมนะครับนะให้เห็นนะครับเอาละนะครับช่วงสุดท้ายเรามาดูตรงกันนิดนึงนะครับนะกันเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญของตัวมีดนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับต่างๆก็ ผงนะครับนะที่ท่านหลวงพ่อทำการปลูกเสกเอาไว้ก็ถูกบรรจุลงไปใน กันของมีดนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะถูกปิดด้วยข้างนะครับแต่มีดยุคกลางนั้นก็ จะมีความเขาเรียกว่าวิจิตรนะครับมีความ ปราณีตนะครับน่าจะใช้แผ่นโลหะก็คือครอบในเรื่องของ มวลสารนะครับป้องกันหลุดล่อนออกมาว่ากันง่ายนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็เป็นถือว่าเป็นมีดที่ แน่นหนานะครับนะ ปึ๊กเลยว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ถือว่านะครับปิด ข้างแล้วก็ถือว่าจบนะครับนะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับมาดูในส่วนของด้ามนะครับนะ ด้ามก็เป็นงาดิบๆเป็นงาแท้ๆเป็นงาสดๆนี่แหละนะ อ่านะครับนะไม่มีอะไรที่จะมาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับมีดทุกเล่มนะครับนะผมเลือกมาก็ ได้มาแบบไหนก็อยู่ในสภาพแบบนั้นนะครับเราจะไม่มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ อ่านี่นะครับนะตรงปลายด้ามนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่สิบหกกับสามสิบเจ็ดวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ถ้าเป็นอย่างนั้น อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหน อย่างไรก็อย่าเก็บปัญหาอย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนก็อยากให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าใกล้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ